โรงเรียนบ้านไร่ขอนยางขวาง มีแหล่งการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อมาถอดบทเรียนจากแหล่งเรียนรู้นี้ให้กลายเป็นห้องเรียน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อนำให้นักเรียนของเรามุ่งสู่สมรรถนะสำคัญ ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง แหล่งเศรษฐกิจพอเพียงกับพิธีกรรม ความเชื่อ ความศรัทธาในท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนบ้านไร่ขอนยางขวาง โรงเรียนของเรามีการปลูกเตยหอม เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น เพื่อใช้บูรณาการเกี่ยวกับทักษะอาชีพ และยังมีแหล่งการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง หลุมต้มยำทำแกง เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การปลูกพืชผักสวนครัว ขั้นตอน วิธีการปลูก การดูแล และนำมาประกอบอาหาร
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพาทุกคนมาดูแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียนบ้านไร่ขอนยางขวางค่ะ โรงเรียนของเราปลูกเตยหอมเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่นักเรียนทุกระดับชั้นค่ะ
เตยหอม นักเรียนได้นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จากใบเตยหอม เช่น ชาใบเตยหอม วุ้นใบเตย และพับดอกไม้จากใบเตย และมีการเพาะขยายพันธุ์ใบเตยเพื่อให้นักเรียนมีทักษะอาชีพ
นี่คือแหล่งเศรษฐกิจพอเพียง หลุมต้มยำทำแกงของโรงเรียนบ้านไร่ขอนยางขวางค่ะ
แหล่งเรียนรู้นอกสถานศึกษา สวนผักเศรษฐกิจพอเพียงของคุณตาคุณยาย
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูพาทุกคนมาดูสวนผักของคุณยายและคุณตา คุณยายและคุณตา ปลูกกะหล่ำปี มะเขือเทศ ผักชี และข้าวโพดค่ะ
สวัสดีครับ ครับ คณะผอคณะนักเรียนมาชม แปลงผักของคุณลุงคุณยาย มีมะเขือเทศด้วย มีกะหล่ำปีด้วย มีผักกาด ตอนด้วย แล้วก็มีข้าวโพดด้วย
สวนผักเศรษฐกิจพอเพียง เป็นสวนผักที่ปลูกผักหลากหลาย ปลูกทุกพื้นที่ที่มีที่ว่าง บริเวณบ้านเพื่อนำไปจำหน่ายและบริโภคในครอบครัว แหล่งเรียนรู้วัดทุ่งเรไร ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลท่าแดง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยเป็นวัดที่คนในชุมชนหมู่ที่ ห้า บ้านไร่ และหมู่ที่ สิบสอง บ้านปากโบสถ์ ให้การเคารพนับถือและศรัทธาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชน
อ๋อถูกต้องเลยหลวงพ่อบัวทองจิตตปัญโย เจ้าอาวาสวัดทุ่งเรไรบ้านไร่ ตำบลท่าแดงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ ตำแหน่งหลวงพ่อก็คือเจ้าอาวาสวัดทุ่งเรไร เจ้าคณะตำบลท่าแดงเขตหนึ่ง ปัจจุบันก็จำพรรษาอยู่ที่วัดทุ่งเรไร มาเรื่อยๆ ทำไมถึงขึ้นชื่อว่า วัดทุ่งเรไรบ้านไร่ เพราะว่ามีหลวงปู่ชื่อว่า เลไล พระญาติโยมชาวบ้านไร่ บ้านปากโบสถ์ก่อสร้าง วัดวาอารามมาโดยตลอด
ศาลปู่เอวลาย ตั้งอยู่บริเวณวัดทุ่งเรไร คนในชุมชนนับถือและศรัทธา เป็นผู้ดูแลปกปักรักษาคุ้มครองคนในชุมชนตลอดมา
ท่านจะเดิน รอบวัดเดินจงกรรมฐานนะเหมือนกับคนเราเนี่ย ท่านก็ถือศีลเหมือนกันนะรักษาศีลห้าถึงท่านเป็นวิญญาณก็จริงแต่ท่านรักษา เดินธุดงค์แต่ท่านภาวนาอะไรก็ไม่รู้นะชาวบ้านเขาเห็น ก็สูงมากสูงแล้วก็ผิวดำใหญ่สูงคนโบราณ สูงมากแล้วก็ใส่ผ้าสโลงเดินตามรอบวัด เห็นทุกวันพระแหละโยมคนแก่ๆมาวัดตกใจบางคนก็กลัวว่าผีหลอก อ่าแล้วทำก็เลยถามโยมว่าโยมทำไมชื่อท่านว่า อ่า ปู่เอวลาย ท่านแก่มาก แล้วทำไมถึงปู่เอวลายเพราะว่าตัวของท่านสักยันต์ ด้วยลวดลายต่างๆคนโบราณก็สักอ่าหมดตัวเลยนะลูกตั้งแต่ตั้งแต่หัวเข่ามาถึงนี่หมดเลยนะเนี่ยทั้งตัวไม่มีอะไร อ่า เอวละเขาเรียกว่าเอวลาย สักลายคนโบราณเออสักลายทั้งตัวเลยเหลือแต่ใบหน้ากับตั้งแต่ขาตั้งแต่หัวเข่าลงมาเท้าไม่ได้สักไม่ไม่ได้สักกับมือเท่านั้นเลยนะ นอกนั้นสักหมดเลยเคยลูกเคยเห็นสามเณรเอไหมนั่นแหละจะสักแบบนั้นแหละ ทำให้คนแก่เขาเห็นคนไม่กลัวก็ไม่กลัวแต่คนกลั ก็ กลัวมากๆกลัวปู่ปู่เอวลาย นี่นับหน้าหน้าถือตาท่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ นี่เรียกว่าปู่เอวลาย
ฟังธรรมะสนทนาธรรมกับพระครูพัชรคุณาวไสย เจ้าอาวาสวัดทุ่งเรไร
เราจะไม่มีศัตรู ใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเราแผ่เมตตา ใครเคยด่าเคยว่ากันก็ให้อภัยกัน เขาเรียกว่าบุญใหญ่
วัดทุ่งเรไร เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชนบ้านไร่และบ้านปากโบสถ์